สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pink Light Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนโซโล่กลางนะครับ เพลง I Just Wanna เป็นแฟน You ได้บ่นะครับ เป็นเพลงใหม่นะครับของ พี่สิงโตนำโชคนะครับผมเพลงนี้ก็มีจังหวะค่อนข้าง สนุกนะครับผม ท่อนโซโล่กลางก็สนุกนะครับ เหมือนที่เพื่อนๆเห็นไปนะครับ ก่อนนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับ ตั้งสายกีตาร์มาตรฐานก่อนนะครับ ตั้ง E ตรงนะครับ standard นะครับ เพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ E major นะครับ นะคีย์ E นะครับ ท่อนโซโล่กลางนะครับ มันจะเล่นแบบนี้นะครับ อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าเล่นยังไงนะครับ สายหนึ่งนะครับ ช่องที่เก้านะครับ นะครับ เก้า ดีดแล้วก็ pull off นะครับ เกี่ยวมาที่ช่องที่เจ็ด แล้วก็ดีดซ้ำ สองครั้ง นะครับ อ่าก็จะเป็น นะครับ แล้วก็มาที่ช่องเก้าเหมือนเดิม เกี่ยวเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ดีดซ้ำอีกเหมือนเดิม สองครั้ง นะครับ อ่าก็จะเป็น นะครับอ่า แล้วก็เกี่ยวอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ดีดซ้ำ สองครั้ง นะครับ อ่าก็จะเป็น อ่านะครับ นะครับแบบนี้ เล่นเหมือนเดิมนะครับเล่นซ้ำกันนะครับ สองรอบนะครับอ่า อีกรอบหนึ่ง นะครับ อ่าต่อไปจะเล่นแบบนี้นะครับ สายหนึ่งช่องเจ็ด แล้วก็เก้า เกี่ยวมาเจ็ด นะครับแล้วก็มาสิบสองดีดสองครั้ง แล้วก็กลับมาเก้า แล้วก็มาเจ็ด แล้วก็ขึ้นมาสายสองช่องเก้า แล้วก็สายหนึ่งช่องเจ็ด แล้วก็ช่องเก้าเกี่ยวมาเจ็ด แล้วก็ดีดซ้ำ นะครับ ก็จะเป็น นะครับเล่นรวมกันทั้งหมดนะครับตั้งแต่ต้นก็จะเป็น อ่านะครับ อ่า ต่อไปนะครับ สายหนึ่งช่องเจ็ด แล้วก็เก้าเกี่ยวมาเจ็ดเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ดีดซ้ำนะครับ แบบนี้นะครับมานะครับ อ่า ต่อไปนะครับสายหนึ่งช่องเจ็ดอยู่นะครับ แล้วก็เก้าเกี่ยวเหมือนเดิม เกี่ยวมาเจ็ดนะครับแล้วก็ขึ้นมาสายสองช่องเจ็ด นะครับอ่าเล่นรวมกันนะครับ อ่านะครับท่อนต่อไปนะครับ สายสองช่องเจ็ด แล้วก็เก้า กลับมาเจ็ด นะครับแล้วก็มาสิบสอง ดีดสองครั้ง แล้วก็มาเก้า แล้วก็มาเจ็ด นะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับแบบนี้ต่อไปนะครับมาสิบสองดีดสองครั้งเหมือนเดิม แล้วก็มาเก้า มาเจ็ด เหมือนเดิมเลยนะครับอ่าก็จะเป็น นะครับแบบนี้เล่นสองรอบนะครับ รอบแรกรอบสอง นะครับอ่า อ่าอันนี้ก็คือเราก็จะได้โซโล่รอบแรกแล้วนะครับซึ่งรอบสองก็เล่น เล่นเหมือนกันเลยนะครับอ่ารอบแรกทั้งหมดนะครับผมจะเล่นทั้งหมดให้ดู อ่า อ่า แล้วก็กลับมา เหมือนเดิมนะครับ เล่นเหมือนเดิมนะครับ อ่า อันนี้ก็คือรอบสองนะครับ เดี๋ยวผม อ่า อธิบายไปเลยก็แล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ ซึ่งมันเล่นเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้เราถึงตรงนี้ครับ อ่า ต่อไปนะครับ สายหนึ่งช่องเจ็ด ดีดสองครั้ง แล้วก็มาเก้าเกี่ยวมาเจ็ด แล้วก็ดีดซ้ำ สองครั้ง แล้วก็มาเก้าอีกเกี่ยวมาเจ็ด แล้วก็ดีดซ้ำ นะครับ ก็จะเป็น นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สายหนึ่งช่องเจ็ดอยู่นะครับ แล้วก็มาเก้าเกี่ยวมาเจ็ด อ่า แล้วก็มาสิบสองดีดสองครั้ง แล้วก็ มาเก้า มาเจ็ด แล้วก็มาสายสอง ช่องเก้า สายหนึ่งช่องเจ็ด ช่องเก้าเกี่ยวมาเจ็ด ดีดซ้ำ นะครับ ก็จะเป็น อ่า นะครับ นะครับ อ่า เมื่อกี้ถึงตรงนี้หรือเปล่านะครับ น่าจะถึงตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สายหนึ่งช่องเจ็ด แล้วก็เก้าเกี่ยวมาเจ็ด ดีดซ้ำ สองครั้ง แล้วก็เก้าเกี่ยวมาเจ็ด แล้วก็จบที่สายสองช่องเจ็ด นะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดนะครับ ในรอบสองนะครับ ก็จะเป็น อ่า นะครับ ก็จะ ส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับ ก็รอบแรกกับรอบสองเหมือนกันเลยนะครับ อ่า ก็จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนอินโทรเพลง อ่า I just wanna เป็นแฟนยูได้บ่นะครับ เพลงใหม่นะครับ ก็สนุกดีนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับผมก็เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ จบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ